ผมโคตรเซ็งเลยไอ้ห่า ผมแก่แล้วไม่อยากพูด แต่ต้องพูด รายการนี้แม่งไอ้ห่าคิดแล้วคิดอีก สุดท้ายกูต้องพูดอยู่ดี ไอ้ห่าแม่ง ไอ้ไฟเซอร์เนี่ย ไฟเซอร์เนี่ย โอ้โห ของที่มาเนี่ย เพื่อด่านหน้า เพื่อด่านหน้า หมอพยาบาล กู้ชีพกู้ภัย ผู้ส่ง ส่งคนป่วย ส่งศพ สัปเหร่อ พระที่เป็นสัปเหร่อ ด่านหน้าของจริงทั้งนั้น และคนเก็บขยะติดเชื้อ และอื่นๆ ที่มากมายที่ช่วยด่านหน้าของจริง แต่ไม่ได้ ไม่ได้ ไอ้ห่า ล้านกว่าไม่ได้ ไม่ถึง แม่งโคตรงงเลยว่ามึงเอาไปใช้อะไร ไอ้ห่า มึงเอาไปให้คนอื่นที่ไม่ใช่ด่านหน้า ที่ไม่เกี่ยวข้องเลย มึงไม่รู้จักสำนึก คนรับฉีด ไอ้คนที่เอาไปให้ก็เหี้ย ไอ้คนที่เอาแม่งรับมาฉีดโดยที่ตัวเองไม่ได้เป็นด่านหน้า มึงก็เหี้ย นี่ผมไม่อยากบอกเลยว่าคนไทยเรามีนิสัยแบบนี้ ผมไม่ได้อยากพูดว่าเป็นคนไทยทั้งหมด แต่แม่งมีคนไทยเยอะมากที่เป็นอย่างนี้ ที่เห็นแก่ตัว เห็นแก่ได้ เห็นแก่ประโยชน์ส่วนตัว คดโกงบ้านเมือง อันนี้ถือเป็นการคดโกงบ้านเมือง